พาชมวิวบางแสนบรรยากาศกลางคืน จุดที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นบนยอดเขาสามมุกก็คือจะมีเป็นเนี่ยคือถ่ายภาพเราหันหลังให้กับทางร้านอาหารนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพไปด้านหน้า ด้านหน้าที่เรามองเห็นนะเป็นถนนคนเดินด้านล่างนะ แต่พอเราอยู่บนยอดเขานี่ก็คือบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย แต่พอลงไปด้านล่างก็คือเราจะถ่ายเป็นโซนด้านล่างให้ด้วยนะ ตรงนั้นจะมีแสงสว่าง คือจะจะดูดีกว่านี้นะคะ แต่คือต้องติดตามไปถึงตอนท้ายคลิป แล้วก็จะเห็นว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรเนาะ นี่ก็อันนี้เป็นบรรยากาศด้านบนยอดเขานี่หันมาทางนี้ก็คือจะเป็นร้านอาหาร คือเราไม่ได้มาโปรโมทร้านอาหารหรือใดๆนะคะ คือเราเองมาท่องเที่ยวจริงๆ ก็คือมีสิ่งใด เขาเรียกว่าการทำคลิปเนาะให้ภาพรวมมีสิ่งใดเราก็เจอสิ่งใดเราก็ถ่ายหมดเลย เห็นด้านล่างไหมคะ นี่ถือจะเป็นบันไดทางลงไปนะ จริงๆแล้วเราเคยมีคลิปกลางวันด้วย แต่คลิปนั้นชื่อคลิปว่าอะไร เราก็ไม่สมบูรณ์แบบนะคะ แต่สำหรับชมวิวกลางคืนเนี่ยคือมีครั้งแรกนะ ไม่ค่อยได้ทำมาก่อน เพราะว่าเคยไปเหมือนกัน แต่ว่าทีมงานน้อยไม่กล้าลงไป เพราะว่ามีมีผู้คนยืนเยอะจะไปเกะกะถ่ายรูปอะไรก็ไม่กล้านะ แต่วันนี้คือเราไปกันหลายคน พอไปหลายคนก็คือมีโอกาสได้ทำตรงนี้เป็นทางการ แล้วจุดนี้นะคะ จุดนี้ก็คือจะลงมาที่ถนนคนเดินแล้ว ตรงบริเวณจอดรถตรงริมทะเลนะคะ นี่เราก็จะเดินเข้าไปจุดถนนคนเดิน แต่ให้ดูว่านี่คือกลางคืนนะคะ สดใสประมาณนี้ แล้วนี่เราถ่ายไปด้านล่างนะ ด้านล่างจุดบางจุดนี่คือไม่มีน้ำ บางจุดคือมีน้ำ เนี่ยอยากให้เห็นภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่มีไฟแล้วก็กล้องตัวที่ถ่ายวิดีโอวันนี้คือกล้องค่อนข้างจะชัดมากอยู่พอสมควร มีน้ำแตะแตะแตะตลิ่งนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ย แล้วก็น้ำใสมากเลย ใสมากจริงๆเลย เนี่ยค่ะ แต่เราไม่เห็นปูปลาอะไรนะคะ มองไม่เห็นขนาดนั้นหรอก เพราะว่าก็อยู่ในระยะที่ไกลพอสมควรเหมือนกัน เนี่ยค่ะ แต่ขณะที่มาน่าจะฝนตกไปแล้วนะ เพราะเห็นพื้นปูนน่ะ ดูฉ่ำๆนะคะ เห็นไหมคะ ดูฉ่ำๆ ดูแบบ อืม น่าจะตกไปแล้วมั้ง คนก็เดินไปเดินมาตัดกันไปตัดกันมาตรงบริเวณนั้นจะเป็นริมชายทะเลที่เขาทำโซนไว้เป็นที่จอดรถนะคะ ยืนยันว่าถนนคนเดินบางแสนนะที่จอดรถสะดวกสบายนะ แต่ว่าบางครั้งใครมาก่อนก็คือจะได้จอดใกล้ๆนะ ใกล้ๆ แต่ใกล้ๆตลาดนะคะ แต่ถ้าใครมาที่หลังก็คือจอดไกลไปนิดนึง แต่ก็คือ อ่าภาพรวมทั้งหมดก็คือเป็นลานปูนอย่างนี้นะ แล้วก็ปูปูปูปาเก้ปูกระเบื้องไว้อย่างดีก็เดินไปสะดวกสบาย และถ้าไม่ใช่เป็นช่วงฝนนะ เขามีเก้าอี้ให้คุณนั่งพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็มีตลอดเส้นทางเลย อันนี้เป็นวิวอีกด้านหนึ่งด้านซ้ายมือนะคะ ฝั่งตลาดนะคะ ก็คือถ่ายให้ดูด้วย เขาเรียกว่าให้ดูทุกมุมมองทุกโมเมนต์เลยนะ อันนี้เราก็คือไม่ใช่แบบ อ่ะลองดูลงไปด้านล่างนะคะ เนี่ยร้านอาหารเขาก็มาก่อไฟตรงนี้บริเวณนี้สวยเชียว คือมุมมุมสวยแต่เราอยู่คนละฝั่งนะ ไม่กล้าลงไม่ได้ลงไปตรงนั้นนะ อันเนี้ย แล้วตรงนี้จะเป็นทางเข้าทางเข้าก็มีห้องน้ำให้บริการ แล้วมีจุดที่ว่าให้อ่า ความปลอดภัยเกี่ยวกับ ที่วัดอุณหภูมิและเจลอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาเรียกว่าเนี่ยทางเข้าตลาดก็คือจะเป็นทางเข้าตลาดนัดก็คือจะประมาณนี้ อันนี้คือ เราก็จะตัดคลิปไว้ประมาณเท่านี้นะคะ ให้เห็นเป็นภาพรวมๆเล็กๆน้อยๆนะคะ เนี่ยคือและคลิปเต็มจะกระโดดไปอีกอ่า คลิปหนึ่งที่ลงไปแล้วเมื่อวาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย